ทีนี้ ตอนว่าด้วย ผู้ควรคบและไม่ควรคบนะ อยู่ใน เสวิตัพพสูตรนะ เราจะ รักษาประโยชน์ตนเนี่ย ไว้ได้เราควรจะคบกับใครดีนะ แต่จริงท่านก็เน้นถึงเรื่องบุคคลที่มีศีลเนี่ยนะ ผมก็พยายามเลือกเอาพระสูตรที่ พระองค์ทรงตรัส เกี่ยวกับ เรื่อง ให้พวกเรา เห็นคุณค่ามองเห็นประโยชน์ของการรักษาศีลนี่แหละ ก็ฟังเลยนะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามนี้มีอยู่ในโลก บุคคลสามคือใคร คือบุคคลที่ไม่ควรเสพ ไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ก็มี บุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าใกล้ก็มีบุคคลที่ควรสักการะเคารพ แล้วจึงเสพจึงคบจึงเข้าใกล้ก็มีโอ้สามจำพวกนะ บุคคลที่ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ด้อย โดยศีลโดยสมาธิโดยปัญญาด้อยกว่าเรานะคือว่าศีลก็ไม่ดี สมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มีเนี่ยคือว่าเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญามากกว่าเขาว่างั้นเถอะ บุคคลเช่นนี้ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ เว้นแต่เอ็นดูเว้นแต่อนุเคราะห์ ไม่ใช่ว่าไม่พูดไม่คุยไม่สุงสิงไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพียงแต่ว่าไม่ได้คบเป็นเพื่อนสนิทร่วมกินร่วมนอนร่วมทำอะไรต่างๆนี่ แต่เราคบเพื่อที่จะอนุเคราะห์เขาเพื่อที่จะช่วยให้เขามีศีลขึ้นเพื่อที่จะช่วยให้เขามีสมาธิแล้วก็มีปัญญา ต่อมาบุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าใกล้เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็น ผู้เช่นเดียวกัน คือเสมอกันโดยศีลโดยสมาธิโดยปัญญา บุคคลเช่นนี้ควรเสพควรคบควรเข้าใกล้ นั่นเพราะเหตุอะไร เพราะเมื่อเราเป็นผู้เสมอกันโดยศีลโดยสมาธิโดยปัญญาแล้ว ศีลกถาการพูดถึงเรื่องศีลสมาธิกถาปัญญากถา ก็จักมีด้วย การพูดกันของเรานั้นจัก ไปด้วยกันจักไปได้ด้วยกันคือพูดถึงเรื่องเดียวกันสามารถคุยกัน เรียกว่าเข้าอกเข้าใจถูกคอกันว่างั้นเถอะนะ การพูดกันของเรานั้นจัก เป็นความผาสุกด้วยเพราะเหตุนั้นบุคคลเช่นนี้จึงควรเสพควรคบควรเข้าใกล้ อันนี้ก็คือว่าบุคคลที่เสมอกันโดยคุณธรรมนะเสมอกันโดยศีลโดยสมาธิโดยปัญญานี่เป็นบุคคลที่เราควรจะเข้าไปคบได้ แต่มาบุคคลประเภทที่3นะ บุคคลที่ควรสักการะ ควรเคารพ แล้วจึงเสพ จึงคบจึงเข้าใกล้เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ยิ่งโดยศีลคือมีศีลมากกว่าเรานะโดยสมาธิโดยปัญญาคือว่า มีศีลมีสมาธิมีปัญญามากกว่าเราเราควรเคารพก่อนนะไม่ตีตนเสมอ บุคคลเช่นนี้ควรสักการะเคารพแล้วจึงเสพจึงคบ จึงเข้าใกล้นั่นเพราะเหตุอะไร เพราะ เราจะได้ทำกองศีลกองสมาธิกองปัญญาที่ยังไม่บริบูรณ์ ให้บริบูรณ์บ้าง จะได้ประคับประคองกองศีลกองสมาธิกองปัญญา ที่บริบูรณ์แล้ว ไว้ได้ด้วยความฉลาดในธรรมนั้นๆบ้าง เพราะเหตุนั้นบุคคลเช่นนี้จึงควรสักการะเคารพแล้วจึงเสพจึงคบจึงเข้าใกล้คล้ายๆกับว่าเป็นครูบาชาอาจารย์นะที่ท่านมีคุณธรรมมากกว่าเรา เราก็เข้าไปอาศัยท่านก่อนคือว่าเราอาศัยความเคารพในท่านแล้วก็เข้าไปคบท่าน เพื่อโอกาสที่ศีลสมาธิปัญญาของเราจะเจริญ นี้แลภิกษุทั้งหลายบุคคลสามมีอยู่ในโลกพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สุคตศาสดาได้ตรัสพระธรรมเทศนา ไวยากรณภาสิทธินี้แล้วครั้นแล้วจึงตรัสนิคมคาถาประพันธ์นี้อีกว่า คนผู้คบคนทรามย่อมเสื่อม ส่วนคนผู้คบคนเสมอกันไม่เสื่อมในกาลไหนๆผู้คบคนที่ประเสริฐกว่าย่อมเจริญเร็วเพราะฉะนั้นจึงควรคบคนที่ยิ่งกว่าตน ก็จบพระบาลี เสวิตัพพสูตรว่าด้วยบุคคลผู้ควรคบนะ อันนี้ก็อยู่ในอังคุตตรนิกายติกานิบาตนะ หน้า85อันนี้ต้องการให้เราเห็น เรื่องของศีลนี่แหละผมต้องการเน้นเรื่องศีลนะว่า ถ้าใครศีลน้อยศีลไม่ดีเนี่ยท่านก็ไม่ให้เข้าไปคบไม่ให้เข้าไปเสพเว้นแต่ว่ากรุณาเพื่อที่จะ อนุเคราะห์เขาให้เขามีศีลนั่นเอง อันนี้ดูข้อความใน อรรถกถานะ ที่ท่านบอกว่า ในบทว่าพระชิตตโพได้แก่พึง สนิทสนม บทว่า ปยิรูปาสิตัพโพได้แก่ พึงเข้าไปบ่อยๆด้วยการนั่งในที่ใกล้ คือว่าเข้าไปคบเข้าไปนั่งใกล้นะ บทว่าสกัตตวาครุกัตตวาความว่าทำทั้งสักการะและความเคารพ ในบทว่าหีโนโหติสีเลนะที่ว่ามีศีลต่ำกว่านะพึงทราบความต่ำกว่ากันโดยเทียบเคียงกันอธิบายว่า ในบรรดาคนเหล่านั้นผู้รักษาศีล10คือเณรนะไม่ควรคบคนรักษาศีล5คล้ายๆคบเป็นเพื่อนร่วมกินร่วมนอนร่วมสังไออยู่ด้วยกันนะ ผู้รักษาจตุปริสุทธิศีล ไม่ควรคบคนรักษาศีล10บทว่าอัญญตระอนุทยาอัญญตระอนุกัมปาความว่านอกจากจะเอ็นดู จะอนุเคราะห์ เพราะว่าเพื่อประโยชน์ตนแล้วคือประโยชน์ตนเนี่ย เพื่อต้องการให้ตนมีคุณธรรมเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปคบบุคคลผู้มี ศีลน้อยกว่านะ เพื่อประโยชน์ตนแล้วไม่ควรคบคนเช่นนี้แต่จะเข้าไปหาเขาด้วยความเอ็นดูโดยอนุเคราะห์ก็ควร บทว่าศีลสามัญญคตานังสตังความว่าแก่เราทั้งหลายผู้ถึงพร้อม เป็นผู้มีศีลเสมอกัน มีอยู่บทว่าศีลกถาจะโนภวิสติความว่ากถาปรารภศีลนั่นแหละจักมีแก่เราทั้งหลายผู้มีศีลเสมอกันอย่างนี้ เหมือนกับเรา มาปรารภสัมมนาพระวินัยกันนะอันนี้คือกลุ่มของพระภิกษุที่มีศีลเสมอกันนะที่พูดวินัยก็ เข้าอกเข้าใจกันสามารถที่จะ พูดเรื่องเดียวกันได้ไม่ค้านกันไม่ขัดคอกันนะเพราะว่ามีศีลเสมอกัน ท่านบอกว่า กถา ปรารภศีล นั่นแหละ จักมีแก่เราทั้งหลายผู้มีศีลเสมอกันอย่างนี้ กถาของพวกเราทั้งหลายที่พูดกันแม้ตลอดวันนั้นจักดำเนินไปคือไม่ขาดระยะ บทว่าสาจาโนภาสุภวิสติความว่าและศีลกถาที่ดำเนินไปตลอดทั้งวันจักเป็นการอยู่ อย่างสำราญของเราทั้งหลายแม้ในสมาธิปัญญากถาก็มีในเหมือนกันนี้แหละ บทว่าศีลขันธังได้แก่กองศีลบุคคลเว้นธรรมที่ไม่เป็นสัปปายะของศีล คือไม่เป็นอุปการะแก่ศีล อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ศีลเราละเมิดนะ ที่ทำให้ศีลเราขาดด่างพร้อยเนี่ยเราควรเว้นธรรมเหล่านั้น เว้นอสัปปายะเหล่านั้น สิ่งที่ไม่เป็นสัปปายะแก่ศีลเนี่ยก็ให้เว้นเสีย นะ ซ่องเสพประพฤติธรรมที่เป็นสัปปายะ คือธรรมที่เป็นอุปการะ แก่ศีล ชื่อว่าอนุเคราะห์ศีลขันธ์ ด้วยปัญญาในที่นั้นๆ ในบทว่าตัตถะตัตถะปัญญายะอนุคะ เหตุสามินี้แม้ในสมาธิขันธ์และปัญญาขันธ์ก็มีในนี้เหมือนกันคือว่า อย่าไป คบ ไปเสพสิ่งที่เป็นอสัปปยะต่อสมาธิต่อปัญญาให้เว้นนะเว้นสิ่งที่จะทำลายสมาธิทำลายปัญญา บทว่านิ หียติความว่าบุคคลเมื่อคบหาคนที่เลวกว่าตนย่อมเสื่อมคือย่อมเสียหายติดต่อกันเรื่อยไปเหมือนน้ำที่เทไปในหม้อกรองน้ำด่างคือว่า ยิ่งเทไปมากเท่าไหร่น้ำมันก็เสียหายไปมากเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าเราไปคบบุคคลผู้ทุศีลที่มีศีลด้อยกว่าเราเนี่ย มีสมาธิปัญญาได้กว่าเรานะเราอาจจะเสื่อมจากศีลสมาธิปัญญาก็ได้ ในบทว่า ตุลยเสวีได้แก่คบคนที่เสมอกัน บทว่าเศรษฐ มุปนะมังได้แก่น้อมเข้าไปหาผู้ประเสริฐคือเคารพผู้ที่มีศีลสมาธิมากกว่าเรานะ บทว่าอุเทติขิปปังความว่าย่อมเจริญเร็วทีเดียวถ้าเราไปคบบุคคลที่มีคุณมากกว่า เพราะเหตุที่บุคคลผู้น้อมตนเข้าไปหาบุคคลผู้ประเสริฐย่อมเจริญเร็วฉะนั้นจึงควรคบคนที่ยิ่งกว่า คือคนที่สูงกว่าได้แก่คนที่ประเสริฐกว่าตนนะประเสริฐกว่าในด้านของ คุณธรรมคือ ศรัทธาศีลสุตตจาคะเป็นต้น ที่สรุปว่าศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะอันนี้ก็จบ เส วิตัพพสูตรบุคคลผู้ ควรคบ ทีนี้ฟัง อีกสูตรหนึ่งนะเรื่องคล้ายๆกันนะ ชิ คุช ฉิตัพพสูตรว่าด้วยบุคคลที่ควรคบและไม่ควรคบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลสามนี้มีอยู่ในโลกบุคคลสามคือใครคือบุคคลที่ควรเกลียด ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ก็มีบุคคลที่ควรเฉยเฉยเสีย ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ก็มีบุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าใกล้ก็มี บุคคลที่ควรเกลียด ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมอันลามก มีการกระทำไม่สะอาดมีความประพฤติน่ารังเกียจมีการงานอันปกปิด ไม่เป็นสมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะไม่เป็นพรหมจารีแต่ปฏิญญาว่าเป็นพรหมจารี เป็นคนเน่าในเปียกแฉะรกเรื้อด้วยกิเลสโทษบุคคลเช่นนี้ควรเกลียดไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ นั่นเพราะเหตุอะไรโอ้โหบุคคลประเภทนี้นะ ศีลก็ไม่ดีทุศีลเป็นคนที่มากด้วยนิวรณ์ มากด้วยกามฉันทะติดในอาหารจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ ติดในละครติดในหนังติดในบอลโลกนะ <laughs> อันนี้เป็นกิเลสเท่านั้นนะ ติดบอลโลกนะเพื่อนสหธรรมิกว่ากล่าวตักเตือนอะไรก็ไม่ได้แสดง หน้าหงิกหน้างอนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิเลสนะ รกเรื้อด้วยกิเลส ไม่ควรคบไม่ควรเสพ เป็นคนที่ เน่าในเปียกแฉะขาดคุณธรรมนะไม่มีความมักน้อยไม่มีความสันโดษไม่มีความขัดเกลาเนี่ย ไม่ควรเสพนั่นเพราะเหตุอะไรเพราะ ถึงแม้ ผู้คบ จะไม่เอาเยี่ยงบุคคลชนิดนั้น แต่ก็จะ มีกิตติศัพท์อันเลวฟุ้งไปว่าเป็นคนมีมิตรชั่ว มีสหายเลว มีเพื่อนทราม งูที่จม คูถย่อมไม่กัดก็จริงอยู่ ถึงกระนั้น มันก็ทำผู้จับให้เปื้อนฉันใดก็ดี ถึงแม้ผู้คบ จะไม่เอาเยี่ยงของบุคคลชนิดนั้นแต่ก็จะมีกิตติศัพท์อันเลวฟุ้งไปว่า เป็นคนมีมิตรชั่วมีสหายเลวมีเพื่อนทรามฉันนั้นเหมือนกันเพราะเหตุนั้นบุคคลเช่นนั้นจึงควรเกลียดไม่ควรเสพไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ฟังไว้นะ บุคคลที่ควรเฉยๆเสียไม่ควรเสพไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนขี้โกรธ มีความแค้นมากถูกเขาว่าหน่อยก็ขัดเคืองครึ่งเครียด เงางอดทำความกำเริบความร้ายและความเดือดดาลให้ปรากฏ เหมือนแผลร้ายถูกไฟไหม้หรือกระเบื้องเข้า ยิ่งหนองไหล เหมือนฟืนไม้ ตินทุกะ ถูกครูด ด้วยไม้หรือกระเบื้อง ยิ่งส่งเสียง จิจิตะจิจิตะโอ้โห ไม้นี้นะ คล้ายๆกับว่าถูก ท่านบอกถูกกระเบื้องนะ ถูกกระเบื้องขูดนะก็จะดังเสียงจิจิจิตะจิจิตะ เหมือนหลุมครูด ถูกรันด้วยไม้ เหมือนหลุมคูถถูกรันด้วยไม้เอาไม้กวนหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือกระเบื้องยิ่งเหม็นฉันใดนะกวนให้มันเหม็นนะกวนหลุมคูถนะ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนขี้โกรธ มีความแค้นมากถูกเขาว่าหน่อยก็ขัดเคืองขึ้นเครียดเงางอด ทำความกำเริบความร้ายและความเดือดดาลให้ปรากฏฉันนั้นบุคคลเช่นนี้ภิกษุทั้งหลายควรเฉยเสีย ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ นั่นเพราะเหตุอะไรเพราะเกรงว่าเขาจะด่าเราบ้าง จะตะเพิดเราบ้างจะทำเราให้เสื่อมเสียบ้าง เพราะเหตุนั้นบุคคลชนิดนี้จึงควรเฉยเสีย ตรงนี้ที่ท่านเคยตรัสว่า ญาติมิตตา สหชาตะนะ ญาติมิตตาสหชาตะ ปริเวชชันติโกรธโนนะถ้า จำผิดก็ขออภัยด้วยนะที่แปลว่า ญาติมิตรและสหายย่อมหลีกเลี่ยงคนมักโกรธนะ คือบุคคลที่มักโกรธนี่ญาติก็ดีมิตรก็ดีสหายก็ดีจะหลีกเลี่ยงไม่กล้าเข้าไปคบ เพราะว่าเมื่อเข้าไปคบแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรให้ก็ไม่รู้เหมือนกับที่พระองค์ทรงตรัสตรงนี้นะ เขาอาจจะด่าเราในเหตุอันไม่ควร อาจจะตะเพิดเราหรือว่าทำให้เราเสื่อมเสียก็ได้บุคคลขี้โกรธมักโกรธเนี่ยจึงเป็นบุคคลที่ ควรเฉยๆนะนิ่งเสียไม่ควรเข้าไปคบ ก็บุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าใกล้เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีศีลมีธรรมอันงามบุคคลอย่างนี้ ควรเสพควรคบควรเข้าใกล้นั่นเพราะเหตุอะไร เพราะถึงแม้ผู้คบจะไม่เอาเยี่ยงบุคคลเช่นนั้น แต่ก็จะมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปว่า เป็นคนมีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีเพราะเหตุนั้นบุคคลอย่างนี้จึงควรเสพควรคบควรเข้าใกล้ นี้แลภิกษุทั้งหลายบุคคลสามมีอยู่ในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนิคมคาถาว่า คนผู้คบคนทรามย่อมเสื่อม ส่วนคนผู้คบคนเสมอกันไม่เสื่อมในกาลไหนๆผู้คบคนที่ประเสริฐกว่าย่อมเจริญเร็วเพราะฉะนั้นจึงควรคบคนที่ยิ่งกว่าตนคล้ายๆกับสูตรก่อนนะ ตอนนี้ท่านจะขยายข้อความตรงนี้ผมจะอ่านลัดมาตรงที่ว่าความเป็นผู้ทุศีลเนี่ยระวังนะ พึงเห็นเหมือนหลุมคูถ บุคคลผู้ทุศีล พึงเห็นเหมือนงูเรือน นะความทุศีลกิริยาที่กระทำนี่นะ เหมือนหลุมคูถ ส่วนตัวบุคคลที่ทุศีลเนี่ยเหมือนกับงูเรือน ตัวที่ตกลงไปในหลุมคูถฉะนั้น ภาวะที่บุคคล พึง จะคบหาบุคคลผู้ทุศีล แต่ไม่ได้ทำตามบุคคลผู้ทุศีลนั้น พึงเห็นเหมือนภาวะที่บุคคล ถูกงูที่เขายกขึ้นจากหลุมคูถ ไต่ขึ้นสู่ร่างกาย แต่ไม่กัดฉะนั้น เวลาที่บุคคลคบหาผู้ทุศีล จนชื่อเสียงที่ไม่ดีระบือไปทั่ว พึงทราบเหมือนเวลาที่เขาถูกงูตัวเปื้อนคูถแล้ว กัดเอาฉะนั้นอ๋อ มันกัดเนาะ ตอนนี้ก็คงจะไม่ต้องอธิบายเรื่องของเสียง ของไม้ชนิดหนึ่งนะที่ดัง จิจิจิตะจิจิตะอะไรเนี่ยนะ บทว่าเอวะเมวะโขความว่าบุคคลผู้มักโกรธก็ฉันนั้นเหมือนกันแล คือแม้ตามธรรมดาของตนก็เป็นผู้ไม่สงบดุร้ายเที่ยวไป โดยปกติคนมักโกรธเนี่ย มักจะ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจอยู่เสมอๆนะ แต่ในเวลาที่ได้ฟังคำพูดกล่าวว่า แต่ในเวลาที่ได้ฟังคำพูดว่ากล่าวแม้เพียงเล็กน้อยก็กลับ เที่ยวเกรี้ยวกราดดุร้ายยิ่งขึ้นไปอีกว่า คนนี้พูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้กับคนเช่นเราได้ ในบาลีตรงนี้บอกตัดว่าที่ว่าตัสมาเอวะรูโปปุคโรอัจฉุเปขิตัพโพนะเสวิตัพโพความว่า เพราะเหตุที่บุคคลผู้มักโกรธ เมื่อใครคบหาใกล้ชิด ก็โกรธเขาเหมือนกัน ย่อมโกรธ แม้กับบุคคลที่ด่าย้อนให้ว่าคนผู้นี้มีประโยชน์อะไรฉะนั้น เขาจึงเป็นเหมือนไฟไม่ฟางที่ทุกคนควรวางเฉย ไม่ควรเข้าไปคบหาสมาคม ท่าน กล่าวอธิบายไว้อย่างไรท่านกล่าวอธิบายไว้ว่า บุคคลที่เข้าไปใกล้ไฟ ไม่ฟางจนเกินไปจะร้อนร่างกายของเขาจะพลอยถูกไฟไหม้ไปด้วย บุคคลที่ถอยออกห่างมากเกินไปจะไม่ร้อน ความหนาวของเขาก็ยังไม่หาย ส่วนบุคคลที่ผิงไฟอยู่ในระยะพอดีไม่เข้าใกล้จนเกินไปและไม่ถอยห่างจนเกินไป ความหนาวก็จะหายเพราะฉะนั้นบุคคลผู้มักโกรธเป็นเหมือนไฟไม่ฟางจึงควรถูกวางเฉยเสีย โดยการวางตัวเป็นกลางไม่ควรที่ใครๆจะเสพไม่ควรที่ใครๆจะคบหา ไม่ควรที่ใครๆจะเข้าไปนั่งใกล้ บทว่ากัลยาณมิตโตได้แก่มิตรผู้สะอาด บทว่ากัลยาณสหายโยได้แก่สหายผู้สะอาด ที่ชื่อว่าสหายได้แก่ผู้มีปกติ ไปร่วมกันและเที่ยวไปร่วมกัน บทว่ากัลยาณสัมปะวังโกได้แก่ผู้โอนไปในกัลยาณมิตรทั้งหลาย คือในบุคคลผู้สะอาดอธิบายว่าผู้มีใจน้อมโน้มเหนี่ยวไปในกัลยาณมิตรนั้น คือถ้าเราคบกัลยาณมิตร จิตใจของเราก็จะพลอย มีคุณธรรมเหมือนกับ กัลยาณมิตรที่เขาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมเท่าเราหรือว่า มากกว่าเรานะ ก็จบ ชิคุจิตัพพสูตรนะว่าด้วยบุคคลผู้ควรคบไม่ควรคบเป็นต้นนะ ท่านฟังแล้วก็พิจารณาดูเองก็แล้วกันนะ